มันจะสูงมากเลยไป
มีสะพานแล้วนะ
มันจะเป็นบึง มันน้ำพอน้ำมามันจะท่วมหมดเลยตอนนี้ เนี่ยเดินตามชายดิเข้าไป
เนาะไปนี่แล้วนี่นะครับ ครับอีก
อันนี้เราไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะครับเส้นนี้นะ
แรกคนละฟาก เบิร์ดที่ขี่รถนะครับ ลงมาได้ แต่แรกข้ามมาฝั่งนี้ครับ เขียวชอุ่มเลยครับ ก็ทำนาปัง นี่คือนกปากห่างนะครับ บ้านเรายังไม่มีแถวนี้มัน หากินไม่เห็น
เนี่ย
มันมาแล้วมันไม่ยอมกลับนะครับปกติมันจะมาจากประเทศจีน มันไม่ยอมกลับบ้านมันเลยครับ ปักหลักปักฐานอยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วเนี่ย ไหนพ
อันนี้ละเอียดเด็กว่าแม่น
อข้ามมาฟาก นี้เป็น เขตอำเภอทวัดนะครับเมื่อกี้เขตอำเภอเขาหลวง ชนแดน ที่ทางวัดเนี่ยก็จะเขียวชอุ่มนะครับ แต่ข้ามไปทางนู้นแล้ว
ออกไปซ้ายอ๋อ ไม่สูงนะมองเข้าไปไม่สูงนะ
แต่พอเรามาเที่ยงนี้มองไม่สูงนะครับแต่เมื่อเวลาขับรถขึ้นไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันมองเห็น ทิวทัศน์ทั้งหมดเลยนะครับ